ในช่วงนี้ค่ะเรามาติดตามข่าวสารจากทางเทศบาลนครขอนแก่นกับช่วงเทศบาลบ้านเฮา เจ้าหน้าที่ได้ทำการฉีดยาฆ่าแมลงพร้อมทั้งล้างทำความสะอาดม้านั่งที่พักผู้โดยสารภายในอาคารสถานีที่พักผู้โดยสารเทศบาลนครขอนแก่นเพื่อป้องกันสิ่งรบกวนที่อาจจะเกิดขึ้นกับผู้โดยสารโดยเฉพาะตัวเลือดที่เคยพบมาแล้วเพื่อไม่ให้กลับมาสร้างความรำคาญอีกเนื่องจากสถานีขนส่งเป็นที่สาธารณะมีประชาชนเดินทางมาใช้บริการเป็นจำนวนมากไม่ต่ำกว่า สามพัน คนต่อวันสำหรับการฉีดล้างดังกล่าวจะทำขึ้นทุกๆสองเดือนตลอดปีงบประมาณพร้อมกันนั้นยังเป็นการพัฒนาอาคารที่พักผู้โดยสารให้ปลอดจากสัตว์แมลงที่อาจเป็นที่รบกวนและพาหะนำโรคเป็นสถานีที่มีภูมิทัศน์เหมาะแก่การใช้บริการ ทั้งนี้สถานีขนส่งผู้โดยสารเทศบาลนครขอนแก่นยังเป็นสถานีขนส่งผู้โดยสารตัวอย่างในระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมถึงประเทศเพื่อนบ้านที่มีเจ้าหน้าที่เดินทางมาศึกษาดูงานด้านการบริหารจัดการอย่างต่อเนื่องค่ะ ที่ห้องประชุมมงกุฎทองโรงแรมโคสะนายพีรพลพัฒนาพีระเดชนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นเป็นวิทยากรบรรยายพิเศษในหัวข้อโครงสร้างบทบาทหน้าที่ของเทศบาลและประโยชน์การใช้เกณฑ์วัดเทศบาลน่าอยู่อย่างยั่งยืนให้กับคณะเจ้าหน้าที่ผู้เข้าร่วมการอบรมโครงการเสริมสร้างศักยภาพสู่ความเป็นวิทยากรเทศบาลน่าอยู่อย่างยั่งยืนภาคตะวันออกเฉียงเหนือเพื่อพัฒนาเมืองจัดขึ้นโดยกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมสำนักส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนเพื่อเป็นการพัฒนาเพิ่มทักษะกระบวนการเรียนรู้ให้กับเจ้าหน้าที่ภายในองค์กรพัฒนาสู่การเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งนี้นายพีรพลพัฒนาพีระเดชนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นได้กล่าวถึงกระบวนการเป็นวิทยากรที่ดีว่าภาคประชาชนชุมชนต้องมีส่วนร่วมในการใช้กระบวนการด้านการจัดการร่วมกันขับเคลื่อนจึงจะประสบผลสำเร็จในการเป็นผู้นำ